คุณผู้ชมครับ ลองนึกถึงสิ่งที่คุณคิดว่าคุณขาดมันไปแล้วเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากดูสิครับ คำตอบของท่านผู้ชมหลายท่านนั้นอาจจะเป็นปัจจัยสี่ ซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วครับ มันเป็นของสำคัญจริงๆ แต่ ให้ว่ากันตามตรงเลย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยเนี่ยต้องนึกอยู่ในใจแน่นอนว่าเขาจะลำบากแน่นอน แต่เขาไม่มี อินเทอร์เน็ต เพราะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยเทคโนโลยีหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เอ่ย เออเครื่องดูดฝุ่นอ่ะ บางทีอาจใช้เป็นหุ่นยนต์ อ่ะคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ ต่างล้วนแต่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมัน ในทุกวันนี้ครับ หลากหลายท่านอาจจะทราบถึงเทคโนโลยี ห้าจี ที่เร็วกว่า สี่จี หน่วงน้อยกว่า สี่จี และทำอะไรได้มากกว่า สี่จี แต่ในตอนที่ผู้คนบางส่วนได้รับประโยชน์จากการใช้ ห้าจี อยู่นั้น ขณะเดียวกันเทคโนโลยี หกจี ก็กำลังถูกพัฒนาอย่างเรื่อยๆครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึง หกจี ในอนาคตของเรา เราขอมาพูดถึงในส่วนของประวัติศาสตร์ของเจ้าเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารกันนี้กันดีกว่าครับ แรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยการที่เราจะติดต่อสื่อสารกันหรือส่งผ่านข้อมูลอะไรประมาณนี้ มันก็ยังจะต้องผ่านสายระโยงระยางอะไรมากมายต่างๆเต็มไปหมดเลยครับ แต่ มันเปลี่ยนไปครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เกิดการติดต่อสื่อสารในรูปแบบของอนาล็อกที่มันไร้สาย ครั้งแรกครับ และนี่ครับคือ หนึ่งจี หนึ่งจี คือมันไม่ใช่ชื่ออะไรหรอกนะ มันคือชื่อของยุค ซึ่ง G ก็คือมาจาก Generation แหละ ฉะนั้น หนึ่งจี มันคือ First Generation หรือว่ายุคแรกนั่นเองครับ โดยในยุค หนึ่งจี เนี่ย เราจะใช้สัญญาณคลื่นวิทยุในการส่งคลื่นเสียงหากันและกัน ซึ่งมันก็หมายความว่าเรายังส่งข้อมูลกันได้เพียงแค่เสียงเพียงเท่านั้น แต่ไอ้คำว่าเสียงเพียงเท่านั้นแหละครับ กับเรื่องของ การเชื่อมต่ออย่างไร้สาย นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกครับ ซึ่งเจ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกนี้ก็ตกเป็นเจ้าตัว Motorola DynaTAC แปดพัน เอ็กซ์ ซึ่งเจ้าตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยราคาสูงถึง สามแสนสองหมื่น บาท เป็นไงล่ะครับ เทคโนโลยีในยุคนั้น แพงกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ สามแสนสองหมื่น บาทนั้นแลกมากับการที่คุณได้โทรศัพท์อันเท่ากระติกน้ำย่อมๆ และคุณก็ทำได้เพียงแค่รับสายแล้วก็โทรออกอย่างเดียว ฉะนั้นครับ การพัฒนาจึงต้องดำเนินต่อไปครับ สิบ ปีให้หลังครับ มันก็ถึงคราวแล้วครับที่การติดต่อสื่อสารของเรานั้นจะก้าวเข้าสู่คำว่า ดิจิตอล และในยุค สองจี เองนี่แหละครับ ที่โทรศัพท์จะเริ่มเป็นมากกว่าโทรศัพท์ โดยยุค สองจี ฮะเราจะแบ่งเป็น สอง ช่วง นั่นก็คือเป็น สองจุดห้าจี กับ สองจุดเจ็ดห้าจี ในช่วง สองจุดห้าจี ครับ เราเริ่มมีการเอาเทคโนโลยี จี พี อาร์ เอส ขึ้นมาใช้งานกับโทรศัพท์จนเราสามารถส่งข้อความสั้นๆ หรือเรารู้จักกันในนามว่า เอส เอ็ม เอส แล้วก็การส่งรูปภาพที่เราอาจจะไม่รู้จักหรอกแต่มันเรียกว่า เอ็ม เอ็ม เอส นี่แหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นยุคทองของโทรศัพท์มือถือกันเลยทีเดียว จนมันเกิดการแข่งขันในตลาดอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำฟังก์ชันให้มันดูดีทำเครื่องให้มันเล็กลง มีจอแสดงภาพที่ขนาดใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ และถึงแม้ว่าความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลจะยังอยู่แค่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลบิต per sec และมันก็ยังถูก limit ให้ใช้ได้แค่ สี่สิบ กิโลบิต per sec แต่ถ้าเทียบในตอนนั้นมันก็เร็วมากแล้วนะ พอก้าวข้ามผ่านเข้าสู่ยุค สองจุดเจ็ดห้าจี ครับ ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีจาก จี พี อาร์ เอส เป็น อี ดี จี อี หรือ Edge นั่นแหละ ที่มันจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลบิต per sec และยังเริ่มมีความสามารถในการเข้าไปใช้ในเว็บไซต์ต่างๆ รวมถึงนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตไร้สายอีกด้วยครับ ถัดมาครับในยุค สามจี ซึ่งเจ้า สามจี เนี่ยครับ มันพาเทคโนโลยีเราก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง มันพาให้เราได้รู้จักคำว่า สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนเครื่องแรกๆของโลกอย่าง iPhone ก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ สองจี อยู่นะ แต่ว่ามันเครื่องแรกของโลกอ่ะ มันเริ่มเป็นสมาร์ทโฟน มันเริ่มมีจอสัมผัสอะไรที่มันดูดีกว่าชาวบ้านอ่ะ มันยุคนี้แหละ ซึ่งเจ้ายุคนี้เนี่ย ง่ายๆเลย ก็คือมันจะ up speed มากกว่าเดิม ไปอยู่ที่ สี่สิบสอง เมกะบิต per second มีการพัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์มากขึ้น ซึ่งทำให้ยุคนี้มันเริ่มก่อเกิดการวิดีโอคอล และไหนจะมีเรื่องของการรับชมรับฟังสื่อต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ต และก็การใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของเราอีกต่างหากด้วยนะฮะ ที่มันเริ่มต้นขึ้นมาในยุค สามจี ก้าวข้ามมายัง สี่จี ครับ เทคโนโลยี สี่จี เนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าในช่วงที่คลิปเนี้ย on air อยู่เนี่ย ในช่วงที่มันเพิ่งจะอัปโหลดนะ คนส่วนใหญ่ที่ใช้อินเทอร์เน็ตจากสมาร์ทโฟนเนี่ย น่าจะเป็นใช้เป็น สี่จี กันอยู่ ผมก็ด้วยเช่นกัน ตอนนี้ผมก็ยังเป็น สี่จี อยู่ โดยในยุคนี้ครับ ได้มีการนำเทคโนโลยี แอล ที อี ขึ้นมาเพื่อลดความหน่วงเพิ่มความเร็วให้กับอินเทอร์เน็ตไปถึง หนึ่ง กิกะบิต per second และในยุคนี้ครับ ก็เป็นยุคเริ่มต้นของ ไอ โอ ที คำนี้ต้องรู้จักเอาไว้ดีๆนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน ห้าจี หกจี แน่นอน ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ การที่เราจะได้เห็นของต่างๆในยุคนี้มันต่อเน็ตได้ และเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณรู้จักแบรนด์เสี่ยวมี่ไหมฮะ ที่มันมีมีมบอกว่าพระเจ้าสร้างโลกที่เหลือเสี่ยวมี่สร้าง ซึ่งมันก็คือเสี่ยวมี่เนี่ยเป็นบริษัทที่สร้างพวกเออแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเอาที่แบบเรารู้จักกันนะนะ แบบตื้นเขินเลย ซึ่งเจ้าตรงเนี้ย มันสร้างให้แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าของมันเนี่ยสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ สั่งการผ่านมือถือได้ และมันสามารถเชื่อมโยงได้กับ อุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายในเครือของเสี่ยวมี่ด้วยกัน มันเลยจึงไม่แปลกใจครับว่า ไอ โอ ที เนี่ยจะเป็นดูเป็นสิ่งที่มันน่าสนใจมาก เพราะคุณอาจจะสามารถควบคุมทั้งบ้านคุณผ่านโทรศัพท์เครื่องเดียวที่ต่อกับอุปกรณ์ทั้งหมดในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของคุณ นี่แหละครับ มันน่าสนใจจริงๆ ในช่วงของ ห้าจี หรือว่ามันก็คือยุคตอนนี้แหละ เพราะว่าในหลายๆคนตอนนี้หลายๆประเทศก็เริ่มใช้ ห้าจี ได้จริงแล้วเหมือนกัน ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ โดยยุคนี้ที่ผมมองว่าไอ้สิ่งที่มันเด่นชัดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของค่าความหน่วงที่ลดลงจนไปถึงหลัก millisecond และก็แถมยังเสถียรมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น และเร็วมากขึ้น ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยมันจะพาเราเข้าสู่ ไอ โอ ที ได้ดีขึ้น และไหนจะเรื่องของการสั่งการทางไกลเนี่ยที่มันจะทำให้แบบ ปฏิวัติวงการการขนส่งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนขับรถบรรทุกอะไรประมาณเนี้ย คุณอยู่ที่สำนักงาน คุณอยู่ในห้องที่มันมีจอใหญ่ๆที่คุณสามารถเห็นถนนได้จากกล้องที่ติดอยู่กับรถ แล้วคุณก็ใส่แว่น วี อาร์ แล้วคุณก็ขับจากพวงมาลัยที่สำนักงานคุณอะ แต่พวงมาลัยตรงนั้นมันไปเชื่อมกับรถจริง มีคันเร่งที่เชื่อมกับรถจริง เกียร์ที่เชื่อมกับรถจริง ก็เท่ากับว่าคนขับคนนั้นเขาไม่ต้องออกไปไหนเลย เขาก็อยู่สำนักงาน แต่เขาสามารถขับรถขนส่งของได้อย่างสบายใจ หรือเราสามารถจำลองการไปเที่ยวจริงๆ หรือไปร่วมงานกิจกรรมจริงๆ ผ่าน เอ อาร์ ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานคอนเสิร์ต สถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ มันจะพัฒนาอะไรในพวกนี้ได้อีกหลายด้านเลยครับสำหรับ ห้าจี ในขณะที่ ห้าจี ดูจะเป็นสิ่งที่สร้างอนาคตของเทคโนโลยีได้ไปอีกมากมาย และยาว แต่ ในขณะนี้ครับ เทคโนโลยี หกจี ก็กำลังทดลอง ค้นคว้า วิจัย และพัฒนาอยู่ครับ เทคโนโลยีในยุค หกจี เนี่ยมันจะปรับการใช้คลื่นจากคลื่นวิทยุกลายมาเป็นคลื่นเทราเฮิรตซ์ ซึ่งจะมีความถี่อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ถึง สามพัน กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งมันมากกว่าเดิมเยอะมากเลย และจะมีความถี่ช่วงคลื่นอยู่ที่ประมาณ สิบ ไมโครเมตร จนถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งมันก็อยู่ระหว่างคลื่นไมโครเวฟกับคลื่นอินฟราเรดนั่นแหละ ไอ้เจ้าคลื่นเทราเฮิรตซ์เนี่ย โดยเจ้าคลื่น หกจี เนี่ยมีการคาดว่าจะเร็วกว่า ห้าจี หนึ่งร้อย เท่า แล้วไหนเรื่องของ หกจี เนี่ยมันจะผนวกเรื่องของ เอ ไอ เข้าไปอีก ซึ่งหารู้ไหมครับ หกจี ที่เราอาจจะมองว่ามันอยู่ไกลตัวเราเนี่ย พี่จีนเขาเริ่มทำการวิจัยมาตั้งแต่ปี หกสอง แล้วครับ และปลายปี หกสาม ที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ทำการส่งดาวเทียมรับสัญญาณ หกจี ตัวแรกของโลกอย่าง Star Era สิบสอง ขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างสำเร็จครับ ซึ่งที่เราใช้ดาวเทียมเนี่ยก็เพราะว่ามันจะกระจายสัญญาณได้ไกลกว้างและจัดการได้ง่าย ซึ่งก็เหมือนจะเป็นวิธีเดียวกันกับ Starlink ของเฮียอีลอน มัสก์อีกด้วย เออ ถ้าตรงนี้ผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์ได้นะฮะ เพราะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คิดเอง และประเทศอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ญี่ปุ่น อเมริกา และประเทศอื่นๆอีกมากมาย ต่างมีความสนใจและกำลังพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยียุค หกจี นี้ เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ครับ เจ้าเทคโนโลยี หกจี เนี่ย มันก็ยังคงอยู่ภายใต้การพัฒนาการวิจัย การทดลอง และการปรับปรุงอะไรอีกมากมายครับ แถมมีหนำซ้ำมันยังมีปัญหาที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความถี่ของคลื่นใหม่ การรองรับกับ เอ ไอ การวางแผนในการกระจายสัญญาณในรูปแบบใหม่ และปัญหาอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนครับ แต่เพียงเท่านี้มันก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วครับว่าอนาคตอีกไม่ไกลอ่ะมันจะพลิกโฉมไปอีกหลายขั้นเลยครับ ในวันนี้คุณอาจจะตะลึงกับเจ้า หกจี แต่ในอีกไม่กี่ปีเชื่อนะครับ มันจะมีอะไรให้คนอึ้งอีกมากมายเลยแหละครับ โอเคครับผมสาระไปทั่วตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้โอ้โหข้อมูลแน่นมากๆ ก็ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย เพราะว่าโอ้โหวันนี้ข้อมูลเยอะจริง ทำ research กันมาก็อาจจะลวกบ้างอะไรบ้าง อาจจะมีตกหล่นอะไรบ้างก็คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์มาบอกเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือชอบสไตล์อะไรแบบนี้ก็ กดไลค์ Subscribe แล้วก็พิมพ์ความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ว่าคุณรู้สึกไงกับคอนเทนต์เหล่านี้และอยากให้เราทำอะไรต่อไป ไว้เจอกันใหม่ในวาระหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ